สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับกระผมสมบัติพารวย ทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นข้างหน้านะครับก็จะเป็น สวนผลไม้นะครับเป็นสวนมะม่วง ก็จะอยู่ติดถนนลาดยางครับ ครับทริปนี้จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมสวนผลไม้กันนะครับ จะเป็นสวนมะม่วง อาจจะอยู่ที่ ตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับท่าน นี่ก็จะเป็นทางเข้าไปยังสวนมะม่วงนะครับ จะเห็นว่าทางเข้านั้น เจ้าของได้ ทำทางเข้ากว้างทีเดียวครับ นี่คือลูกมะม่วงนะครับลูกดกมากครับแต่ละต้น ดกมากครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆไปเลยนะครับ ร่องน้ำนะครับ อยู่ทางด้านหน้าแปลงเชื่อมต่อระหว่างสวนผลไม้กับถนนลาดยาง ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ติดถนนลาดยาง ยาวประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเมตร แล้วก็ลึกลงไปท้ายแปลงประมาณเก้าสิบเมตรครับ วันนี้บอกได้เลยว่าเพลินครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีเวลาก็อยากจะอยากจะให้อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ สวนมะม่วงตรงนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าเป็นสวนมะม่วงที่ เจ้าของดูแลดีมากครับ ตัดหญ้า เก็บ สะอาดเรียบร้อยมาก และสวนก็จะเป็นสวนที่ โล่งโปร่ง ดูแล้วสบายๆยังไงนะครับถ้าท่านผู้ชม ยังไม่ไปไหนก็อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนดูกันไปเพลินๆวันนี้ นี่แหละครับ แทบทุกต้นนะครับ ก็จะมี ลูกดกนะครับมะม่วงลูกดกมาก ดูไปเรื่อยๆนะครับตามภาพที่เห็นเลยครับ สวนมะม่วงแปลงนี้นะครับ เจ้าของ ได้ออกแบบ เป็นผังแปลง สวยงามและก็เหมาะสมมากครับ ผังของสวนมะม่วงนะครับ ก็จะเป็น ร่องน้ำเป็นรูปตัวยู ซึ่งน้ำนะครับก็สามารถที่จะ ถ่ายเทและก็ดูแล ต้นไม้นะครับของเราได้อย่างทั่วถึง นี่ก็จะเป็นส่วน ตัวยูทางด้านนอกแปลงนะครับ ของฝั่งจากทางเข้าแปลงที่ดิน อาที่ดินแปลงนี้นะครับหันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะครับ นี่คือทางด้านท้ายแปลงนะครับ นี่นะครับจะเป็นรูปตัวยู ยาวตรงไป ฝั่งทางโน้นเลยฮะ มะม่วงที่ท่านเห็นนะครับ ก็จะยังอยู่ใน ส่วนของ ที่ดินนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ ขนาดที่ดินก็จะอยู่ที่ หกไร่สองงานสิบหกตารางวานะครับ นี่ก็ให้ดูจากอีกมุมหนึ่งนะครับทางด้านท้ายแปลง จะเห็นว่า ทางร่องมะม่วงและก็ร่องน้ำดูเป็นระเบียบเรียบร้อยครับตัดหญ้าเรียบร้อย ยังไงก็ ดูเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆครับ เพลินครับต้องยอมรับว่าดูแล้วเพลิน เจ้าของสวนนะครับดูแลแล้วก็ใส่ใจ เป็นอย่างดีนะครับดูได้จากการ ตัดหญ้า แล้วก็เก็บเรียบร้อยฮะ นี่ครับ มองลึกลงไปนะครับ จากท้ายแปลงไปทางด้านหน้า ร่องน้ำนะครับ ใช้ในการ รดน้ำ จะมีอยู่ทั้งหมด แปด ร่องด้วยกันนะครับ ฝั่งละ สี่ ร่องน้ำครับ ร่องน้ำก็จะกว้างนะครับ ประมาณ สาม เมตรนะครับ นี่จากท้ายแปลงนะครับ ให้ดูร่องแต่ละร่อง นะครับ หรือจะเป็นร่องมะม่วงนะครับ กว้างครับ การดูแล สะดวกสบายครับ สวยงามจริงๆนะครับ ต้องยอมรับว่าเจ้าของ อ่าประณีตมาก ในการดูแลสวนและก็วาง รูปแบบผังการจัดสวน อย่างมีระเบียบและก็มีระบบ ที่ผมบอกว่าร่องน้ำมีอยู่ด้วยกันแปดร่องนะครับ ฝั่งละสี่ร่องนะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็นสระน้ำใหญ่นะครับ เป็นหัวใจของสวนนี้นะครับ ในการที่จะกระจายน้ำหรือว่าลำเลียงน้ำให้แต่ละ ร่องทั้งสองข้างนะครับ ข้างละ สี่ร่องน้ำ ในส่วนของสระใหญ่ที่อยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะเห็นนะครับ ไปช้าๆนะครับ จะได้เห็นทุกมุมนะ ทุกร่อง วันนี้วันนี้ต้องต้องบอกว่าให้ดูทุกร่องนะครับ ร่องสวนมะม่วง มีความสุขนะครับกับการได้นำ สิ่งที่สวยงามนะครับ และก็ประณีตมามอบให้กับท่านผู้ชม ทางช่องภาคินรัตนะ ยังไงก็ดูแล้วนะครับ นึกอะไรไม่ออกครับ กดติดตามไว้ก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องภาคินรัตนะ สวยงามครับ ช้าๆ สวยๆ สบายตาและมีความสุขครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่ผมบอกว่าคือหัวใจ น้ำคือหัวใจของทุกสรรพสิ่งนะครับ วันนี้นี่คือ นี่คือสระน้ำนะครับ หัวใจของแปลงมะม่วงสวนนี้ครับหกไร่สองงานสิบหกตารางวา นะครับ สระน้ำนะครับกว้างประมาณสิบห้าเมตรนะครับลึกก็ประมาณสามสิบเจ็ดเมตรนะครับโดยประมาณ วันนี้ ยาวครับยาว ผมเองไม่รีบ นะผมเองมีความสุขนะได้นำสิ่งที่ ดีมีสาระและก็มีประโยชน์มาให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันในวันนี้ นะผมเองมีความสุขท่านผู้ชมเองก็มีความสุขด้วยฉะนั้นแล้วความสุขทั้งสองฝ่ายครับเรามาแบ่งซึ่งกันและกันนะ นี่ก็จะมี นางฟ้านะครับคอยเดิน นำดูสวนมะม่วงนะครับ เมื่อกี้นะครับมีสระน้ำแล้วนะครับเนาะอยู่ตรงกลางสวนนี่ก็มาเรื่อยๆนะฮะ ก็จะเป็นร่อง อีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกสี่ร่องเหมือนกัน ท่านผู้ชมครับ ที่ผมพูดไปผมว่าไม่ผิดเลยใช่ไหมครับ คือมันเป็นสวนที่ คือผมว่ามันมันมันสวยงามครับคือต้องต้องต้องชมเจ้าของเขานะฮะที่ดูแลอย่างดีนะครับนะพร้อมที่จะส่งมอบให้กับท่านผู้ชมนะ ได้ดูนะครับด้วยตาของท่านเองนะว่าท่านชอบไหมแต่ผมเองเนี่ยผมชอบ นะครับ ยังไงเสียนะครับถ้าท่านผู้ชม ถูกอกถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ ให้กับทีมงานของพวกเราด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจ อันนี้ยังไม่สุดนะครับ ไม่มีเหนื่อยครับสำหรับผมอะ ให้ดูในภาค นะฮะ พื้นดินเนาะนะมองทะลุไปครับ สบายมากครับ ท่านผู้ชมครับมันจะเป็นไอเดียว่า ท่านผู้ชมที่มีความคิดความฝันหรือว่าอยากจะมีบ้านสวนสักหลังหนึ่งสักแปลงหนึ่ง ที่ตรงนี้ผมว่าเหมาะนะครับนะ มีสระน้ำ แล้วก็มีแปลงสวนมะม่วงอยู่รอบพื้นที่กว้างครับนะท่านสามารถที่จะมาสร้างบ้านนะได้อย่างสบายๆนะครับนำรถเข้ามาจอดในสวนก็ยังได้ นี่คือ ร่องสุดท้ายนะครับเป็นร่องสวนมะม่วงร่องสุดท้ายนะครับก็จะกว้างกว่าเพื่อนนิดนึง โล่งไหมครับสบายครับ ส่วนมะม่วงแปลงนี้นะครับ เจ้าของก็ได้ปลูกมะม่วงนะครับ ก็จะมีสามชนิดด้วยกันนะครับ สามพันเนาะ ก็จะมีมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ แล้วก็ มะม่วงมันเดือนเก้า แล้วก็มะม่วงฟ้าลั่นครับ นี่ก็จะเป็น ร่องน้ำ โดยรอบสระนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ทางด้านนอกนะครับ ร่องน้ำโดยรอบตัวยูนะครับ นะก็จะเป็นมะม่วงนะครับ ลูกใหญ่แล้วครับ พร้อมที่จะเก็บเกี่ยว เก็บผลผลิตนะครับ ออกสู่ตลาดได้ นะ บรรยากาศดีนะครับแถวนี้นะครับ บรรยากาศดี ท่านผู้ชมท่านใด เหนื่อยล้าจากการตรากตรำทำงานนะครับ แต่ละอาชีพนะ ลองพิจารณาดูว่า นะครับ หลังเกษียณนะฮะ ถ้าเรามีแปลงสวนมะม่วงไว้เป็นเพื่อน มีธรรมชาติมาเป็นเพื่อน มันโอบล้อมไปด้วย สีเขียวๆแบบนี้นะ ผมว่า มันคือความสุขนะครับนะ นี่ก็จากทางด้านท้ายแปลงนะครับ มะม่วงลูกใหญ่มากครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ไม่ว่าท่านจะมองจากมุมไหนนะครับ ของแปลงมะม่วง แปลงนี้นะฮะ ทั้งสี่ด้านนะครับ มันสวยหมดครับ นะ นี่คือทางด้านหน้าแปลงนะครับ ของสวนมะม่วง ก็จะเป็นถนนลาดยาง อย่างที่แจ้งไปแล้วครับ โดยรอบก็จะล้อมด้วย ร่องน้ำนะครับ เป็นรูปตัวยู นี่คือภาพจากด้านหน้าแปลงนะครับ ผมถึงบอกว่า ต้องยกความดีความชอบนะ ให้กับเจ้าของแปลงสวนมะม่วงเนี่ยว่า เขาออกแบบได้ดี นะครับ แล้วก็ดูแล นะอย่างดีจริงๆนะครับ มันสวยงามสะอาดตาจริงๆครับท่านผู้ชม ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับนะ มีโอกาส ลองแวะมาดูครับนะครับ แวะมาดูว่าที่ผมพูดนั้น จะจริงเท็จประการใด ไม่อยากให้เชื่อนะครับว่าเอ๊ะที่ผมพูดนี่ พูดเพื่อเอาใจหรือเปล่า แต่ ผมรู้สึกดีมากนะครับ ทีนี้จะอยู่ที่ว่าท่านผู้ชมจะรู้สึกเช่นเดียวกับผมหรือไม่นะครับเพราะว่าทุกคนนั้นย่อมมีความรู้สึกที่ ไม่เหมือนกันนะผมอาจจะบอกเออสวยแต่ท่านอาจจะบอกว่า ก็ก็โอเคนะนะครับก็ลองดูนะครับแล้วแต่ท่านนะครับ นี่คือจากด้านหน้านะครับมองทะลุลงไปท้ายแปลง จะร่องสวนมะม่วงหรือว่าจะเป็นร่องน้ำ เหมือนกับ เอาไม้บรรทัดเหล็กนะครับ อย่างดีนะ แล้วก็วาดลงไปนะครับมันเป็นร่องที่สวยงามจริงๆ ดูกันไปช้าๆนะครับ ท้ายคลิปนะครับจะมี นางแบบนะครับมาพาท่าน ท่องเที่ยวชมสวนมะม่วงนะครับจะพาไปดูสักร่องหนึ่งนะครับ นอกจากดูโดยรอบแล้ววันนี้นะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับแล้วก็จะพาท่านผู้ชม เดินชมสักร่องหนึ่งนะครับ จะดูว่าเดินแล้วมันสวยแล้วก็สะดวกสบายแค่ไหนหายใจโล่งโปร่งสบายนะฮะ สวยงามครับ นี่คือสระน้ำนะครับมองจากด้านหน้าแปลง สถานที่สำคัญนะครับ ก็จะอยู่ห่างจาก เซ็นทรัลเวสเกตนะครับประมาณหนึ่งร้อยสี่กิโลเมตรนะครับการเดินทางก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงกับอีกสามสิบนาทีนะครับหรือว่าชั่วโมงครึ่งนะครับมาถึงตรงนี้ จากห่างจากศูนย์ราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับประมาณสามสิบสามกิโลเมตร ห่างจากวัดป่าเลไลนะครับที่พวกเราไป ทำบุญนะครับ ก็ประมาณสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ ห่างจากพระบรมราชานุสาวรีย์ดอนเจดีย์ ที่ว่าการอำเภอดอนเจดีย์ประมาณสิบสามกิโลเมตร ห่างจากตลาดสามชุกหนึ่งร้อยปีก็ประมาณสามสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ บางต้นนะครับก็จะ มีลูกที่ดกมากแล้วนะครับ แล้วก็บางต้นก็จะยังเป็นช่ออยู่นะครับ ในสวนก็จะมีต้นมะม่วงประมาณ ห้าร้อย กว่าต้นนะครับ เป็นยังไงแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะ อย่างที่ผมบอก สามร้อยหกสิบ องศาตั้งแต่ด้านหน้า ไปยังท้ายแปลง วนมาถึงด้านหน้าอีกรอบหนึ่ง ทางลาดยางนะครับ การเดินทางมานะครับก็สะดวกสบายนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ ชอบใจนะครับ ถูกอกถูกใจก็สามารถที่จะมาดูได้นะครับ แปลงที่ดิน ที่ดินแปลงนี้นะครับสวนมะม่วง หกไร่สองงาน สิบหก ตารางวา เพื่อนบ้านนะครับอยู่โดยรอบ ทางขวานะครับของแปลงที่ดินนะครับที่มองลงไปก็จะมีเพื่อนบ้านของเรานะครับก็จะอยู่ เรียกว่าทำสวนเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะให้ดูภาพจาก ด้านหน้า ทางด้านซ้ายมือนะครับ มะม่วงก็ ลูกใหญ่แล้วนะครับ ขอขอบคุณนะครับนางแบบว่า <laughs> ไม่ใช่นะครับอันนี้นะครับคือนางฟ้านะครับนางฟ้าในหัวใจของผมก็จะพาท่านผู้ชมได้เดินดูในส่วนของร่องมะม่วงนะครับ นะครับวันนี้นะครับขอให้เดินดูสักร่องนะครับเพราะเดินทุกร่องไม่ไหวครับนะฮะ นางฟ้าผมเป็นอะไรไปผมว่ามัน มันจะเป็นภาระของผมนะครับไม่ใช่อะไรหรอกครับ ก็ดูเป็นเพื่อนกันนะ มาด้วยกันก็มีความสุขด้วยกันครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ดู คลิปมะม่วง แปลงนี้แล้วก็ขอให้มีความสุขเช่นกันนะครับ นี่แหละครับนะ ร่องมะม่วงมันโล่งโปร่งครับนะ แล้วเจ้าของสวนดูแลดีจริงๆ ผมละนับถือเลยครับ จากด้านท้ายแปลงนะครับ มาสู่ที่ด้านหน้าแปลง นะครับเสร็จแล้วก็จะวนรอบสระนะครับสักรอบหนึ่ง เรียกว่าเอาให้หนำใจไปเลยฮะ ดูกันนะครับ ทุกมุมมองนะครับทุกด้าน ลองดูฮะจากมุมด้านนี้สิเป็นยังไง ยืนอยู่ด้านในแปลงมองนะข้างหน้าคืออะไรฮะ ทางลาดยางครับนะ เรียกว่าถนนดำหน้าสวนนั่นแหละครับ ยังมีแรงอยู่ครับนะ ลูกผู้ชายหัวใจไม่แพ้ครับ ยังไงจะได้นำสิ่ง ที่ นะครับเป็นความสุขนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่ชอบแนวเกษตรนะครับชอบสวนผลไม้ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ก็ต้องดูให้ทุกมุมไปเลยฮะ ยังไม่เบื่อกันนะครับ นะ ขอบคุณครับนะ ขอบคุณมะม่วงครับ นะขอบคุณมะม่วงที่ทำให้มีความสุข นะก็จะมีรถของ ชาวบ้านนะครับพี่น้องในบริเวณข้างเคียงใกล้เคียงนะครับก็สัญจรไปมา ไม่เปลี่ยวครับตรงนี้ครับมีเพื่อนบ้านรับรองได้เลยว่า ความสุขจะเข้ามาหาท่านอย่างแน่นอน ลูกดกจริงๆฮะ ลูกดกมาก รับรองได้เลยว่า ท่านใดที่ สนใจนะครับถูกใจแปลงมะม่วงแปลงนี้นะฮะ ไม่มีคำว่าผิดหวังครับนะ เพราะว่าลูกดกจริงๆฮะ ในส่วนของสาธารณูปโภคนะครับ ไฟฟ้าประปาพร้อมครับ ที่ดินสวนมะม่วงแปลงนี้นะครับ ขายในราคาไร่ละ ห้าแสน บาท ขายยกแปลง สามล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาท ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับสามารถ ติดต่อนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด หก ห้า สาม หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนถึงตอนนี้ยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ให้กับทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะด้วยนะครับ ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีเงินใช้สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคน